เรามีเอกลักษณ์ของตนเองนะคะ ในด้านภาษาล้วนนะคะ จะไม่มีคำว่าสวัสดีอะค่ะ จะทักทายกันว่าสบายดีไหมอัมกอปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การแต่งกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเพณีวัฒนธรรมเรายังคงอนุรักษ์ไว้ อันนี้คือความโดดเด่นของชุมชนบ้านป่าแป๋แล้วก็ความเป็นละว้าหรือว่ารั้วของเราเนี่ยค่ะ
ทุกๆกลุ่มอะครับทั้งคนพื้นราบคนพื้นสูงก็มีเสน่ห์ดึงดูดด้วยความที่ว่าเรามาจากอีสานเนาะพอมาเจอวิถีชีวิตคนพื้นที่สูงอะมันมีความลักษณะที่แบบต่างวัฒนธรรมอย่างชัดเจน cross culture
แล้วก็อัตลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครที่เขาจะสามารถสร้างให้เกิดมูลค่าของชุมชนเขาได้ แล้วก็สร้างให้เกิดเป็นรายได้ของเขาได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตของเขาที่อยู่อาศัยแม้แต่ในเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกาย
ในพื้นที่เนี่ยเราก็ทำงานสื่อสารบางส่วนให้กับชาวบ้านสื่อสารสร้างความเข้าใจกับคนข้างนอกในเพจของ Localism Thailand ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราจูนกันติดกับ DoiSter เราก็เลยมาทำงานร่วมกัน บทวิจัยของเราเราก็จะมองว่า product ของเราก็คืองานเรื่องของผ้าย้อมสีธรรมชาติ แล้วก็การพัฒนาดีไซน์ผ้าที่เอาความโดดเด่น ไม่ใช่แค่เรื่องของดีไซน์ แต่มันมีเรื่องของเรื่องราวเรื่องของที่มาของความเป็นผ้าของที่นี่
อย่างเช่นเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตนเองอะค่ะไม่ว่าจะเป็นลวดลายหรือว่าสีอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีทีมวิจัยที่แบบว่าเข้ามาช่วยแบบว่าจากรูปแบบดั้งเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มาทำให้แบบว่ามันทันสมัยขึ้นอะไรเงี้ย เอาแบบว่าเครื่องประดับของละว้าแล้วก็มาใส่กับเสื้อคนรุ่นใหม่สามารถที่จะใช้ได้
จริงๆ DoiSter จะมีสโลแกนอีกตัวหนึ่งซึ่งซ้อนไว้ก็คือเป็นอยู่อย่างภูมิใจเก๋ไก๋สไตล์ชาวดอยทำงาน2ส่วนเนาะก็คือทำงานในกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ในหมู่บ้านให้เขารักษาศิลปวัฒนธรรมอันงดงามของเขาในขณะเดียวกันเราก็ไปทำงานกับกลุ่มคนภายนอกสื่อสารให้คนภายนอกได้รับรู้ข่าวสารและพยายามเชื่อมคนสองคนเนี่ยให้มารู้จักกันพอคนแบบภายนอกมาเรียนรู้เนี่ยคนในหมู่บ้านก็รู้สึกว่าเอ๊ะบ้านเราต้องมีอะไรดีนะ
จะสัมผัสชีวิตบ้านป่าแป๋จริงๆมันต้องอยู่เป็นอาทิตย์นะครับ ที่ขึ้นชื่อป่าแป๋คือโอท็อปคันผ้าทอธนาคารข้าวแห่งแรกของประเทศไทย แล้วก็มีบทไม้สักที่แกะสลักทางหลังที่สำนักสงฆ์บ้านป่าแป๋ครับ
ดังนั้นงานวิจัยชิ้นนี้เราไม่ได้มุ่งหวังว่าจะต้องเป็นอะไรที่ในเชิงวิชาการ แต่อยากให้คนเห็นระบบของการพัฒนาที่เน้นศูนย์กลางก็คือคนสิ่งที่เขาเป็นตัวตนของเขามาสร้างเรื่องราว จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์
การที่ DoiSter มาอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เป็นสื่อตัวหนึ่งที่จะทำให้คนข้างนอกเห็นว่าข้างในนี่มีอะไร คนก็จะวิ่งเข้ามาหา นะแต่จริงๆแล้วทำงานตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่ได้มองว่าท่องเที่ยวมันคือหัวใจหลัก
จริงๆผลิตภัณฑ์ชุมชนมันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะบอกเล่าวิถีชีวิตของผู้คนบนดอยได้เราก็เลยหันมาพัฒนาให้ตัวผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยมันได้บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิต
วิธีการเย็บเนี่ยจะสวยจะอะไรอย่างนี้เราต้องให้เขาดูแล้วก็บางทีก็ลูกค้าก็จะติดตามนะคะว่า เนี่ยไปออกงานที่ไหนบ้างถ้าจากกรุงเทพเขาก็จะไปหาอะไรอย่างนี้ค่ะ
การค้นหา identity ที่ฝังลึกอยู่ในตัวเราหรือชุมชนเนี่ยถ้าเรารู้อันนี้ครับเราเรียกว่าเป็นการสร้างมูลค่าที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน identity ของป่าแป๋ก็คือเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้าทอธรรมชาติแล้วเป็นแบบแบรนด์ที่พาเรื่องราวความเป็นทันสมัยขึ้นอันนี้คือ identity ของคำว่าป่าแป๋